แต่ในประเทศไทยจุดเริ่มต้นมาจากมุสลิมมาลายูแล้วคนพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นทายาท ของเจ็ดหัวเมืองในอดีต ไม่ว่าจะเป็นปัตตานียะรัง ยะริง สายบุรียะลอหรือยะลาเจ็ดหัวเมือง ซึ่งล้วนแล้วแต่มีเจ้าปกครองนคร อยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยามาจนถึงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ไอ้พวกนี้เป็นเจ้าในอดีตที่พ่ายแพ้สงคราม และไม่ยอมจึงก่อกบฏ รวมหัวกันก่อกบฏ รวมกันแล้วทั้งหมดสิบสี่ครั้งสู้ไม่ได้ กลายเป็นประเทศสยามกลายเป็นประเทศไทย เผลอเมื่อไหร่ก็หาช่องที่จะปฏิวัติ สมัยก่อนก็ยกทัพจับศึกสมัยนี้ มันไม่ยกทัพมันมากลมกลืนกับพวกเรา ระดับเจ้าทั้งหลายแปลสภาพเป็นนักการเมือง มาเป็นนักการเมือง ในพรรคการเมืองของราชอาณาจักรไทย เข้ามานั่งเป็นหัวหน้าพรรคมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นสสอยู่ในรัฐสภาแต่ตลอดชีวิตของพวกมันไม่เคยใช้ตำแหน่งสส ในการช่วยประเทศชาติให้เจริญมันช่วยแต่พวกมุสลิมด้วยกันแอบออกกฎหมาย ให้สิทธิพิเศษเสนอร่างพรบของงบประมาณไปดูสิครับมันเคยทำอะไรให้กับประเทศชาติส่วนรวมไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปถึงเวลาแล้วครับอปปสถึงเสนอตอน ชิบหายเพราะไฟพยาบาท ชื่อเต็มก็คือไอ้กบฏมุสลิม หรือมุสลิมคลั่งเนี่ยมันชิบหายเพราะไฟพยาบาท